สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวก้อยคนไกลบ้านนะคะ พี่น้องคะก็มี FC ถามเข้ามาว่าน้องก้อยทำงานอะไรนะคะ น้องก้อยเฮ็ดงานอีหยังน้อวสันนะคะ ก็คือก้อยทำงานสวนนะคะ งานสวนสตอเบอรี่นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก้อยก็อยู่ ในสวนของเรานะคะ ทุกคนที่ก้อยปลูกกับ พี่เดนะคะ ก็สตรอเบอรี่ของเราก็เริ่มสวยงามแล้วนะคะ พี่น้องคะก็เริ่มสีหน่วยใหญ่หน่วยแดงแล้วเนาะค่ะเนาะก็จะเป็นช่วงหน้าสตรอเบอรี่นะคะ ช่วงหน้าร้อนก็จะเป็นบักเมลอนเนาะค่ะเนาะเป็นเมลอนพบกับความงามของสตรอเบอรี่นะคะ พี่น้องตอนนี้ก็เริ่มแดงแล้วค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็น ช่อแรกนะคะ ช่อแรกเนาะพี่น้องเนาะสตรอเบอรี่นี่ก็สิเก็บอยู่ประมาณ6 เดือนนะคะ นี่นะคะเพิ่งเป็นช่อแรกเนาะ อันนี้สายพันธุ์เมอริคิงเกาหลีค่ะ รสชาติแบบหวานหอมนะคะ รสชาติจะหวานหอมมากๆนะคะ ส่วนขนาดเห่ากับใหญ่พอสมควรค่ะพี่น้องคะขนาดความยาวนะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ100 เมตรนะคะ พี่น้องนะคะ ความกว้างก็ น่าจะหลายเมตรอยู่พี่น้องเนาะ
10 เมตร
ประมาณ10 เมตรได้นะคะ
10 กว่าเมตรนี่ล่ะ
หนึ่งโรงเรือนมีอยู่8 แถวนะคะ มีอยู่8 แถว แล้วก็ด้านข้างก็จะปลูกกระเทียมเสริมด้วยนะคะ ด้านข้างปลูกกระเทียมเสริมนะคะ พี่น้องคะ สายพันธุ์นี้ก็ ลำต้นเขาก็ใหญ่อยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ต้นก็จะใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะ
อันนี้ห่าวแรกมันมีอยู่6ห่าวทั้งหมด
มีทั้งหมด6 โรง
มื้อนี้เราก็ มาเด็ดหน่วยออกเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ
หน่วยแดงเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
ลูกแดงยังไม่ได้ขายนะคะ เพราะมันเป็นลูกแรก
เฒ่าแก่เพิ่นเอาถิ่มนะแต่ว่าบ่าวเดกับสาวก้อยสิ เก็บไปกินกับเกลือพริกพี่น้อง เฒ่าแก่เพิ่นว่ามันสมเพิ่นว่า
ไม่หรอกมันเปรี้ยวแล้วก็มันยังบ่ทันได้พอขาย
มันหน่วยน้อยอยู่ครับ
อันนี้มันเป็นลูกที่บ่สมบูรณ์นะคะ
มันหน่วยน้อยครับพี่น้อง ถ้าลูกที่เพิ่นขายมันสิหน่วยบักใหญ่ พี่น้องเต็มอยู่ อันนี้คือหน่วยน้อยนะครับผม
โรงเรือนของเฮามีอยู่6โรงเรือนเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้แค่1โรงเรือนนะคะ
นี่
นี่
เพียบเลย
หลายมากนะคะ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนพี่น้อง
เอาหน่วยนั้นเนี่ยแดงๆฉ่ำๆอยู่ทางนั้น ทางนั้น งางขึ้นไปเลย เดี๋ยวอีกจักหน่อยพี่น้องสิได้เห็นแดงเต็มไปหมดแล้วก็หน่วยใหญ่พร้อม
นี่จ้ะ
จ้า นี่แหละค่ะแรงงานไทยในเกาหลีใต้นะคะ
สวนสตรอเบอรี่นะครับ
สวนสตรอเบอรี่
อันนี้คือลูกหน่อยนะครับผม
อันนี้หน่วยผสมบูรณ์นะคะเด้อ
บ่ได้บำรุง
ลง สวนใหญ่ปะค่ะ
อันนี้คือสวนสวนเดียวนั่นน่ะ
นั่นหนึ่งลูก ปะ ผู้ใดอยากกินก็มากินนำก้อยเด้อจ้ะ เข้ามาที่ช่อง สาวก้อยคนไกลบ้านนะคะ หรือว่าช่อง อีกช่องหนึ่งก็เป็นช่องอีสานคนไกลบ้านเช่นกันค่ะ ก้อยก็ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมทั้งสองช่องนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมานะคะ ก้อยกับพี่เดก็ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านจริง ๆนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะพี่น้อง
เฮ็ดงานต่อครับพี่น้อง
ทำงานต่อก่อนนะคะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ สู้ๆครับ